คุณผู้ชมคะมีการฆ่ากันในป่าอีกแล้ว แล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ แล้วก็ตายอยู่กลางป่าเลยตำรวจเนี่ยก็ไปจับกุมผู้ต้องสงสัยค่ะ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวนะ กับกลุ่มคนที่ชอบล่าสัตว์ป่า ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ลองจังหวัดแพร่ค่ะ ไปเชิญผู้ต้องสงสัยมาสอบสวน แล้วก็ตรวจคราบเขม่าวดินปืนนะคะ หาความเชื่อมโยง เพื่อจะตามล่าหาตัวคนที่ลงมือยิงนายเสาแก้ว หรือว่าแก้วเรือนใจอายุ 54 ปี เขาเป็นลูกจ้างหน่วยศึกษาการพัฒนาการอนุรักษ์ต้นน้ำ นะคะดอยผาหิ้ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช คือในเสาแก้วเนี่ยออกไปเก็บเมล็ดกระบกมาเพาะพันธุ์ช่วงเวลาบ่าย 3วันที่ 2 ธันวาคม แล้วทีนี้ไม่ได้กลับมาปรากฏถูกพบเป็นศพนะคะ อยู่ใต้ต้นกระบกนี่แหละ ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าดอยหลวง ผู้ต้องสงสัยค่ะที่ถูกนำมาสอบสวนเนี่ยมีทั้งหมด 2 คนด้วยกัน เป็นคนที่มีปืนลูกซองยาว ซึ่งเป็นอาวุธที่ตรงกับที่ยิงผู้ตายนะ แล้วก็เข้าไปในป่าบริเวณเนี้ยเป็นประจำ นายอัมพรปัญญาวัยอายุ 55 ปี ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะก็บอกว่าโดยส่วนตัวแล้วนายเสาแก้วไม่เคยทะเลาะกับใคร หรือว่ามีเรื่องกับใครเลยเป็นคนอัธยาศัยดีนิสัยดีทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ยตั้งแต่ปี 2542 แล้วโอ้20 กว่าปีแล้วคุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยผู้ต้องสงสัยที่เป็นคนลงมือยิงตอนนี้เนี่ยก็ได้พาตัวมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ชอบเข้าป่าเป็นประจำแหละแล้วก็คนที่มีปืนไว้ในครอบครองแล้วก็ยังมีคนหนึ่ง ที่เข้าไปนอนในป่าตลอดแล้วก็ล่องตามล่าหาตัวนะคะเพราะว่าไม่ค่อยอยู่บ้านออกไปขายของตามหมู่บ้านต่างๆแต่มีชาวบ้านเห็นว่าเข้าไปในป่าในช่วงเวลานั้นด้วยคือตอนนี้ยังไม่เจอผู้ต้องหานะคะคุณผู้ชมก็เจอผู้ต้องสงสัยที่คนเป็นบริเวณแถวเนี้ย4 คนด้วยกันตำรวจมุ่งประเด็นค่ะไปที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวเพราะว่าในเสาแก้วเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานเนาะทีนี้เนี่ยก็จะมีการปะทะกับกลุ่มคนที่เข้าไปล่าสัตว์เป็นประจำอันนี้ประเด็นหนึ่งส่วนอีกประเด็นค่ะอาจจะเป็นประเด็นที่เคยเกิดขึ้นที่เราเคยเล่าให้ฟังก็เป็นไปได้อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจยิงแต่เห็นว่าเป็นสัตว์ป่า
อ่า อืม
เหมือนที่คุณปิ๊กเล่าให้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมเห็นว่าเป็นเห็นเพื่อนว่าเป็นสัตว์ป่าหรืออะไรแบบนี้ยิงโป้งเข้าไปนะแล้วก็ถูกแล้วก็ตายนะคะ คือป่าเนี้ยคุณผู้ชมมันมีเรื่องเล่าให้ฟังว่ามันมักจะมีเหตุอาถรรพ์เกิดขึ้นด้วย
อืม
ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านเป็นประจำแต่เขาไม่ได้บอกอะว่าอาถรรพ์ที่ว่าคืออะไร
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายปมนะคะเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ครับอ่ะ